早上好礼拜六สวัสดีวันเสาร์สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะ วันนี้มาค่ะ身体结构ส่วนประกอบของร่างกาย ใน chapter ที่แปดบทที่สิบแปดต่อนะคะวันนี้ห้าคำที่มาฝากคำแรกคือคำว่า หัวใจ ใครไม่มีหัวใจ <laughs> หัวใจเรียกว่าอะไร หัวใจเรียกว่า心脏心脏心脏แปลว่าหัวใจ สะกดยังไง X I N เสียงหนึ่ง Z H A N G เสียงสี่อ่านรวมกันว่า心脏แปลว่า หัวใจ心脏หัวใจนะ ต่อมาคำที่สองนี่นะคะคำว่า ข้อมือ ข้อมือใช่ไหมข้อมือ ข้อมือภาษาจีนเรียกว่าอะไร รู้จักไหมคะ手腕手腕手腕แปลว่าข้อมือ พินอินเขียนสะกดงี้ S H O U เสียงสามอ่านว่า 手ว่าน W A N เสียงสี่ว่าน อ่านรวมกันว่า手腕แปลว่าข้อมือ手腕ข้อมือ心脏หัวใจผ่านไปแล้วสองคำนะคะ ต่อมาคำที่สามคำว่า ข้อศอก ข้อศอกภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่าเกอป๋อโจเกอป๋อโจแปลว่าข้อมือ เฮ้ยไม่ใช่ข้อศอกเกอป๋อโจแปลว่าข้อศอก เขียนนี้ ถ้าตัวจีนเนี่ยเขียนแบบนี้เกอป๋อโจพินอินสะกดว่าเก๋อป๋อโจนะ G E เสียงสองนะอ่านว่าเก๋อ B O เสียงสองอ่านว่าป๋อ Z H O U เสียงสามอ่านว่าโจอ่านรวมกันว่าเก๋อป๋อโจแปลว่าข้อศอกเก๋อป๋อโจแปลว่าข้อศอกค่ะสามคำผ่านไปแล้วนะเก๋อป๋อโจข้อศอก แล้วก็心脏หัวใจ แล้วก็ข้อมือก็เรียกว่า手腕ข้อมืออ่ะคำที่สี่นิ้วมือ นิ้วมือภาษาจีนเรียกว่า指指头指头指头สะกดยังไงพินอินถึงอ่านว่า指头 Z H I เสียงสาม T O U ไม่มีเสียงอ่านรวมกันว่า指头แปลว่านิ้วมือ指头แปลว่านิ้วมือ นะจื้อโถ นิ้วมือ ต่อมาคำที่ห้าคำสุดท้ายนะคะคำว่า หลัง หลังใช่ไหม หลังภาษาจีนเรียกว่าเป้ย พินอินสะกดว่า B E I เสียงสี่อ่านว่าเป้ย แปลว่าหลัง เป้ย แปลว่าหลัง ทบทวนให้นะชินจ้างหัวใจ ต่อมาข้อมือก็เรียกว่าโฉว่าน ข้อศอกเรียกว่าเก๋อป๋อโจข้อศอก นิ้วมือเรียกว่าจื้อโถ นิ้วมือเป้ยแปลว่าหลังโอเคค่ะวันนี้ห้าคำก็ฝากครบแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ใน chapter ที่เก้าและบทที่สิบแปดต่อนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย